สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวมาเลเซีย ก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทย ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติมาเลเซีย ในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ถ่ายทอดสดทางช่อง T Sports เจ็ด และช่อง เก้า MCOT HD เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย ก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทย ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า มาเลเซียสามารถเอาชนะทุกแมตช์ที่เหลือได้ และสิ่งที่สำคัญก็คือ การเอาชนะทีมชาติไทย มุมมองท่านต่อมาครับ ต้องเอาชนะทีมไทยให้ได้ เพราะนั่นมันคือความหวัง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า หวังว่ามาเลเซียจะชนะเมื่อพบกับทีมชาติไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยแข็งแกร่งเกินไปสำหรับมาเลเซียชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เอาชนะทีมไทยในวันพรุ่งนี้ เพื่อความหวังในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ท่านมาครับ อินโดนีเซียอยู่ในระดับเดียวกับทีมไทยแล้วเหรอ พวกเขาใช้วิธีไหนกันนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไทยแลนด์ สามศูนย์ มาเลเซีย มุมมองท่านต่อมาครับ มาเลเซียต้องการจะสอนทีมไทยให้รู้จักความหมายที่แท้จริงของคำว่าฟุตซอล ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ต้องเอาชนะทีมไทยเพื่อผ่านเข้ารอบ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มาเลเซียต้องเอาชนะไทยให้ได้แบบขาดลอย ในขณะเดียวกัน ก็หวังว่าอินโดนีเซียจะเสมอหรือแพ้ ถือว่าโชคดีมากเลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า หวังว่าพรุ่งนี้จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในเกมที่พบกับทีมไทยนะ คราวนี้ทีมไทยจะตกรอบ อินโดนีเซียและมาเลเซียจะเข้ารอบ คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยชุดนี้ คือชุดที่ไปเล่นเวิลด์คัพใช่ไหม มีใครรู้บ้าง ถ้าหากอินโดนีเซียสามารถเสมอกับทีมชุดหลักของไทยได้ ก็ถือว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียว ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ยังพอมีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เงื่อนไขก็คือ การเอาชนะทีมไทย หนึ่งศูนย์ ก็เพียงพอสำหรับการเป็นรองแชมป์กลุ่ม มุมมองท่านต่อมาครับ สนับสนุนมาเลเซียให้เอาชนะไทยได้ในวันพรุ่งนี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ภารกิจก็คือ ต้องเอาชนะทีมไทยให้ได้เพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มาเลเซียมีโอกาสชนะในวันพรุ่งนี้ ไทย ยี่สิบเอ็ด มาเลเซีย ยี่สิบสาม ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ไทย สิบเจ็ดสอง มาเลเซีย คอมเมนต์ท่านมาครับ ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เชื่อฉันสิว่า มาเลเซียจะเฉือนชนะไทย หนึ่งศูนย์ มุมมองท่านต่อมาครับ ไทยแลนด์ เจ็ด มาเลเซีย ศูนย์ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไม่ต้องแปลกใจ ถ้าหากมาเลเซียผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปได้ เพราะว่าทีมไทยต้องเจอกับงานหนัก เนื่องจากพวกเขาต้องการแค่ผลเสมอ ในขณะที่มาเลเซียจำเป็นต้องชนะเท่านั้น ดังนั้นความกดดันทั้งหมดจะตกไปอยู่ที่ฝั่งไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผลเสมอเป็นงานง่ายสำหรับทีมไทย การคว้าชัยชนะเป็นงานที่ยากเกินไปสำหรับทีมมาเลเซีย แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ยังคงมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ แต่ถ้าหากอุโมงค์นั้นนำไปสู่ด่านนอก ในวงเล็บ ชายแดนไทยมาเลเซีย พวกเราจะทำยังไง เส้นทางมันพังทลาย ก็ต้องกลับมาสู่บูกิตกายูฮิตัม ในวงเล็บ เมืองชายแดนไทยมาเลเซีย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันยากที่จะเอาชนะทีมไทยได้ แต่ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ โชคดีนะมาเลเซีย คอมเมนต์ท่านมาครับ ยังคงมีโอกาสสำหรับมาเลเซีย ต้องเอาชนะทีมไทยให้ได้ในวันนี้ โชคดีนะ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ผู้เชี่ยวชาญระบุว่า มาเลเซียจะเอาชนะไทยได้อย่างง่ายดาย มุมมองท่านต่อมาครับ คู่แข่งที่แท้จริงของอินโดนีเซียคือไทย ส่วนมาเลเซียแพ้ให้กับอินโดนีเซียไปแล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มีแนวโน้มที่จะต้องแพ็คกระเป๋ากลับมาเลเซีย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสังหารทีมไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สกอร์ มาเลเซีย หนึ่งศูนย์ ไทย จอดรถบัสขวางเอาไว้ จนกว่ารถของพวกเขาจะหยุดวิ่ง แต่ถ้ากลัวว่าจะหิว ก็ให้แวะกินต้มยำร้านข้างทาง <laughs> ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ดูจากรูปเกมการเล่นของทีมไทย แสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวของผู้เล่น และมีการจบสกอร์ที่ดี ต้องระวังเอาไว้ให้ดี ทีมมาเลเซียต้องตั้งรับการโจมตีเอาไว้ให้ได้ และคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายครับ ต้องการเอาชนะทีมไทยให้ได้ หนึ่งศูนย์ ได้โปรดเถอะ
นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย ก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทย ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ